ทำอย่างเช่นต้นนี้เห็นชัดเลยครับเนี่ยครับกระเทือนครับ
แล้วถ้าเราปลูกตะวันออกตะวันตกอะพี่
อ่าถ้าถ้าอย่างถ้าอย่างที่ผมทำอยู่ก่อนเนี่ยปัญหาคืออย่างนั้น แต่ถ้าเกิดที่ให้ปลูกอย่างเนี้ยไม่มีปัญหา ทั้งทองหลางแล้วก็ทุเรียนได้รับแสงเท่ากันหมดเลย
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าพี่ปลูก ปลูกแถวเดียว
ใช่ครับ
กับทุเรียนเลย
ใช่ครับ
พอตะวันออกตะวันตกก็ยังบังเหรอพี่
บางครับ เพราะว่ามันกลางออกอย่างนี้
อ๋อ
กลางออกแล้วก็หุ้มอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าอย่างนี้มันกลางอย่างนี้ กลางเฉียงเฉียง
อ๋อเหมือนกับมันโอบไว้
<laughs> โอเคนี้
อ๋อ
<laughs> เนี่ยครับเนี่ยนะบีบเลยครับนี่ตัวนี้ชัดเลยครับ ผมก็เลยเหลือให้เพื่อนๆได้ดูครับ ของแท้นิสัยไม่ดีลูก
เรื่องมา
อ๋อเนี่ยเหรอ
เรื่องมาเฝ้าเรียน
นะฮะ นี่ครับ
อ๋อแสดงว่าถ้า
อ๋อแล้วเขาเรียน
ถ้าปลูกเยื้องๆแบบที่พี่ว่านี่คือตัดปัญหาว่าทองหลางเบียดทุเรียนนะไม่ไม่มีไม่มีผลเลย
ไม่มีอาการไม่มีผล แล้วทรงทุเรียนไม่เสีย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วที่สำคัญทองหลางก็โตทุเรียนก็โต
ต้นนี้อย่างปลูกอย่างนี้ใช่ไหมปลูก
ใช่ครับเนี่ยอันนี้ผิดนะครับนี่
อ๋อนี่ผิด
อันนี้อ่า
อันนี้ผิด
เหรอ
อันนี้
ผมจะเหลือไว้
ผิด
อันนี้
ให้เพื่อน